ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองไป เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาอยู่วัดปูสามแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะมาตามหาแนวทางตัวดีตัวเด็ดไปฝากพี่น้องทุกท่านเนาะค่ะค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะวันนี้แอดกับสิพาเขาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่ตัวนี้มันมาเข้ากันมัน
ครับ
เก้า มาว่าเก้าเก้าหาหาเก้า
ครับ
นี่มาเข้าตัวนี้นี่ ห้าเก้า
โอ้ครับ
นี่งวดนี่
ว่า
ศูนย์ได้ลักร้อยงวดนี่ศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่ง
เอ้า มันเป็นเลขหลักซื้อบ่ปู่เด่น
นั่นแล้วนี่อยู่นี่ได้สามตัวคนนี้
ใส่
เนี่ย มาสามตัว
โอ
บันมาสองตัวว่าหันนี่
้
มันถือหาหาเก้านี่นี่
ครับ
มีงวดนี่ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งท่านเดี๋ยวกลับไปกลับ
มันโอ้ยเลขที่เขียนไว้อยู่นี่โดยส่วนมากมันสิมานํกันซั่นบ่ปู่
มานำกัน
โอ้นี่ที่เลขปู่
สามตัวฝนเรียนมาสามตัวฝนเรียนพี่
บ่
นี่เด้เขาถืออันมันลูกเท้าถือ สองสามห้านี่
มี มีห้ามีหกมีแปดมีศูนย์มีหนึ่งนี่ที่
เออ นี่สองสามห้านี่เขาถือแสนแปดลูกสาวนี่
ครับผม อืม
สองสามห้านี่
โดยส่วนมากสิมานํกันเลขเลขภายในห้าตัวเนี่ย
มานำกัน นั่นแล้วนี่
ให้จับใส่กันเลย
จับเสื้อกันทัน
อืม
ใครมักนี่ก็เอาเลยนี่ผู้ให้หก โอ้ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งจะกลับก็กลับ
อืม
นี่เท่านี้เลย
ปูปูเน้นตัวใดบัดนี้เลขเลขห้าตัวนี้ปูเน้นตัวใดสิกอดข้อใส่กันตัวใดนะปู
ห้า ห้าหนึ่งหกหนึ่ง
ห้าหนึ่งหกหนึ่ง
สามตัวเดี๋ยวปู
สามตัวศูนย์เลยหลักร้อย
ศูนย์
เออว่าหันหนึ่งมันมาหนึ่งตัวนี้มันบ่มี
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งรถบ่ปู
นั่นแล้วมีเท่านี้แล้ว สามตัว
อืม
นี่แหละเรียกเรียกล่างกันนี่ผู้จำมาเลย
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสี่เก้าเจ็ดนี่เท่านี้
เลขล่าง
ใส่ละปู
อืม
ตัวนี้นี่
เลขล่าง เลขล่างเก้าสี่เก้าเจ็ด
เก้าสี่เก้าเจ็ดอยากกลับเอาพี่ก็เอานี่ ปูเน้นเก้าสี่ตัวเดียว
งวดนี้บ่ปู
เออนี่แหละเก้าสี่
ล่างข้างบนปู
ล่างซุ่มเนี่ย
โอ้ซุ้มนี่ล่างซุ้มนี่เป็นบน
เออซุ่มบน
โอ้
ศูนย์ห้าหนึ่งกับศูนย์หกหนึ่งลูก
ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่ง
อันนี้ส่วนนี้เป็นเลขล่างเด้อพ่อพี่น้องครับ
นี่เด้ นั่นเด้นี่ล่างนี่สูตรล่าง
เลขล่างจะมี
โอ
นี่ปูก็เอา
้
เก้า
มานี่ปูออก
จุดไหม
อืม
มาไว้นี่
เก้าสี่เก้าเจ็ด
นี่นี่นี่นะนี่
สี่เจ็ดสี่สี่
เก้าสี่เก้าเจ็ดนี่เดี๋ยวปูออกมาไว้
อืม
ออกมาไว้นี่
อันนั้นเป็นล่างที่ปู
เออนี่กินล่าง
ล่างเก้าสี่เก้าเจ็ด
เออนี่ละปูเน้นให้เก้าสี่
เอาง่ายๆว่ามีสี่หางเนาะปูนะ
มีสี่
นั่นละมีเท่านี้ปูเน้นเท่านี้
มีสี่ สี่เจ็ด
มีสี่หางแต่ว่าตัวเน้นคือเก้าสี่กับเก้าเจ็ด
นั่นแหละมีเท่านี้
อืมเอา
นี่เด็กปูหันมันมาเข้าตัวนี้ปูเน้นเก้าสองเลยหันทีเดียว
โอ้
อืม
วันวันหนึ่งเข่าเก้าสองเลย
เออนี่เรียกกันนี่เลยสามหก
อืม
เก้าสองเอามันมาเข้าตัวนี้ก็เก้าสองสัน ถือ
อืม
อืม
พอดีเลยตัวสูตรนี้ตัวเดียว
โอ้
ตัวนี้ให้ร่องไว้แน่นี่แหละเลข เลขหกเลขเก้านี่เก้า
ใส่
อืม
เจ็ด
เก้าเจ็ดเก้าหก
นี่เออนี่ตัวนี้แหละ
ครับ
นี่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 เดี๋ยวเก้าเจ็ด ตัวนี้มันเป็นเจ็ดหกหกเจ็ดนี่นะร่องไว้เนี่ยเรียกหกเรียกเก้านะ
ครับ อืม
อืม
กลับหัว
นี่
ครับ
นี่ตัวนี้
อืม
ลอง
นี่ตัวนี้แหละ
งวดที่แล้วลูกสาวได้เป็นหลายแสนเลยติปู
มันได้เนี่ยอีหนึ่งได้ห้าพันบาทพุ่น
อืม
สามตัวโอ้เลขลัง
หมายถึงห้าพันบาทเงินถือเงินซื้อปู่
เงินเชื่อแล้วห้าพันบาทแล้วเลข
บ่
อืม
ละเก้าสองลัง
โอ
อืม้
นี่เนี่ยสูตรสูตรบนสองตัวมาตัว
ครับ
นี่เด้ปูจับหามันหันไปใช้เก้า
อืม
ครับ
นี่เด้ห้าก้อนนี่
อืม
ห้ากับหก หกแปดนี่เด้นะ
ครับ
งวด
อืม
อืม
นี้หนึ่งกับสองบ่ปู
ออกหกแปดนี่พหัส เลขลักแสนมาหกมามีดอกปู โอ้ยทั้งบนทั้งล่างได้หกแสนดอก
เออ
อืม
หกแปดแล้วก็ สามหกนั่น <laughs> ออกมาโอ้เทียบกับปูไข่ว่าสันเด
อืม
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 นั่นล่ะว่าจะหลักแสนมาหกมันบ่มีสันบอก
อืม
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 บอกมามันก็หกแปด
ครับ
<laughs> โอ้ยสิ้นวาสนาสันดอก
อืม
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 ว่าได้เลย
แต่งวดงวดนี้นี่ให้มามั่นใจเลขล่างนี่คือ
มัน นี่เด้นี่ปูมันใจมันเข้ากับ
อืม
ตัวนี้ไหมนี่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 นะ
อืม
นี่หากับหกนี่
อืม
หนึ่งกับสองคือหยังปู
นี่เอาไปใส่ หนึ่งกับสองนี่ มาตัวหนึ่งแล้วบนนี่
อืม
หนึ่งกับสอง ตัวนี้ตัวนี้ล่างนี่มันยังไง
อืม
นี่ดิ ที่แรก นี่ปูถือสามแปดแปดสามที่แรก
อืม
บรรลุนมากขึ้นที่กลับไปแค่สามแปดสันปูได้บ่ถือ มันออกสามแปดดินะ
อืม
ครั้งแรกที่เห็นเด่นนี่
อืม
อันนี้ก็แปดสามก็แปด อันนี้ก็ห้าก็แปดมันต้องมีแปดขึ้นก่อนหัน
อืม
ออกมาก็นี่เด็แปดสามถือแปดสาม
โอ
อืม
บรร้ลุนนี่ก็นี่สามแปดตัวนี้
อืม
ตัวนี้เป็นแปดหนึ่งอ๋อมีแปดอีก เอามาถือกลับไปสามแปด
มาออกอีก
ออกมาสามแปดออกอีกสามแปดใช่ไหม
อืม อืม
นี่ปูมาถือเก้าหาอยู่เห็นนี่นะ
อืม
นี่นี่
อืม
สี่กับเก้า ห้ากับแปดปูก็ถือหาเก้านี่โอ้เก้าหานะ
อืม
บรรลุนกันนี่เดี๋ยวห้า
อืม
นี่ นี่มันออกมาห้า
หมายว่า
กับศูนย์ตัวนี้ก็ห้า อ้าวห้าเจ็ดปูมาถือห้าเจ็ดอีกนี่
อืม
นี่แปดสองนี่
คนว่าโวยวาย
รุ่นก็มาแปดสามติดแปดสามอีกเดือน
ไผ
บรรลุนปูมาถือตัวนี้สูตรเก่ามันมาหกสามลัง
ไผ
ปูถือหกสามมันออกสามหกสูตรนี่ นี่มาถือตัวนี้
บ่เฮ็ดน้องตกรถบ่เนาะนั่นเนาะ เสียงปิดประตูกึบโลด
นี่มาถือสูตรนี่สามหกปูเลยบ่ได้ มันออกตัวนี้
เออเอา
สามหกนี่แล้วมีส่วนนั้นละ
ต้นอ้อยไปแล้วล่ะ
มีผู้นี้ซื้อให้ได้นี่
เออช่วยกัน
เก้าสี่ เก้าสี่ ตัวนี้ละ พี่บาหนึ่งหนึ่ง หนึ่งกับสองมาบนมาตัวหนึ่งอีกแล้ว นี่ นี่มาหันมามาตัวหนึ่ง
อืม
นี่ตัวตัวใส่มันปูใส่หาหกเจ็ดบัดปี
ครับ
นี่มือยังหัน มันเข้าหามันหันหันเอ้า
ครับ
มาหาเก่าแล้วนี่มันเข้าหาไว้
อืม
หากวนมาหกเดือนนี่มันตีหกเดือนห้าหกเจ็ด
ครับ
ตีหกหกแปดนี่นั่น นี่ห้าหกเจ็ด นี่เอาไปใส่กับหนึ่งกับสอง
อืม
ห้าหนึ่งหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งก็ได้มัก
งวดนี้มันเอาปู
<laughs> นั่นแหละงวดบนเรื่องนี้ได้
งวดนี้เอา
บนอ๋อบนบนเลขบนเลข
บนนี้
อืมเลขบน
บน
ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งอย่ากลับก็กลับ
ปูได้เขียนไว้บ่ทั้งทั้งเลขบนจับคู่ไว้ให้อยู่ไสล่ะปู
ฮะ
บนจับคู่มีบ่ปู
บนจับคู่เขียนไว้บ่ปู
บ่บ่บ่จับเอา ที่รถบอกต้องที่รถแล้วบ่ได้จับเนี่ย
บ่
เออห้ากับหก วินเห็นมีเนาะหาหนึ่งหกหนึ่งศูนย์
อืม
ศูนย์หกหนึ่ง
คันสมมุติว่าสิจับคู่นี่ปูสิจับจังไดเอาลองจับให้เบิ่งดูผมสิเขียนไว้
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งมีเท่านี้แล้ว
ศูนย์หกหนึ่งกับศูนย์ห้าหนึ่ง
เออไม่ใช่
สองคู่เท่านี้นะปูเนาะ
เออเออ ว่าหันลักลอยมันมาหนึ่งแล้วเอาศูนย์บัน คันมักเอาไว้ก็ได้หนึ่ง
อืม
ลักลอยมันมันจะมีอยู่นี่แหละหัน สองตัวกี่ไร
อืม
มันหลายสูตรเด้ ปูปูเห็ดสูตรมันถือว่าเช่าปูกับเบิง มันใส่เบิงสุ่มอยู่ดิ
อันอะเขียนจังซี่นี่ถือว่าปูนี่
ฮะถือ
เขียนจังซี่บ่
เออถือจะถือ
เอาอันบัดนี้ที่ล่อง สรุปล่องเบิ่งอันทำแม่นซื้อบนก็คือศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งกับศูนย์หกหนึ่งเนาะปูเนาะ
เออเออนั่นแหละจะ
ถ้าตัดสองตัวก็มีห้าหนึ่งเนาะ
เออนั่นแหละ
ห้าหนึ่งกับหกหนึ่ง
เออ
อ่าแต่ว่าบัดนี้เลขล่างปูให้มาสี่หางก็คือเก้าสี่เก้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่สี่เนาะปูเนาะ ตัวเน้นคือ
นี่นี่เดี๋ยว
เก้าสี่กับเก้าเจ็ดแม่นบ่ปู
นี่นี่นี่มันมันมันบ่ผิดกระเทียนนี่ นั่นเดียวนั่นเดียวมามีหามีหกมีเจ็ดนั่น
อืม
ก็ไปอยู่นี่ก็ติดหนึ่งติดมึงเนี่ยสองตัวสามตัวพอดี
ครับ
นั่นเดียวเดียวห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนั่นแปดหนึ่งก็ได้คันมัก
ครับ
อืม
<laughs> อยู่นี่บัดปีเลยนี่
โอ
อืม
้
ปีที่สองที่สามที่มาอีกเลย
ครับ
นี่ปีที่สองที่สามมาอีกเลยสูตรเดียวนี่ถือก็มู
อืม
ถือลูกก็มูนี่สูตรนี่นี่ สูตรบนสูตรบนเล่น
จัก ครับ
เบิ้งยังผลแล้วมาถึงมา
ครับ
อืม
แล้วจักสูตรวันนี้ผู้เฮ็ดสิคาดกรองออกมา
มึง โอ้หลายหลายสูตรเดี๋ยวนี้มาเขาซีได้หลายกอได้ลัง
ครับงวดนี้บ่งวดนี้บ่ปู
ยังว่า นั่นละนี่ยังว่าให้เอาเก้าซีตัวนักเลย
อืม
อืมหนักเก้าสี่เนาะปูเนาะ
นักเก้าซีลัง นี่ละว่าหันคือกันเขามันมาเขาเก้าสองเนี่ยหลายว่าหันสูตรมัน
อืมงวดนี้ให้หนักเก้าสี่
แม่นละเก้าซีได้ร่องร่องกับเก้าเจ็ดนี่
อืมร่องเป็นเก้าเจ็ดเนาะปูเนาะ
เก้าเจ็ดตัวนี้มันคือเลขเจ็ดเลขหกอยู่ คือไปจังน้อยนะตัวนี้เจ็ดหกนี่
ครับ
อืม
เจ็ดหกเท่านั้นอ่ะ
เจ็ดหกนี่คือตัวกันเนาะปูเนาะ
เออตัวกันไป
เจ็ดหก
<laughs> มันเลขหน่อยตัวมันมันบักถือดูนะ
ครับ
สู่ สู่ชุ่มมันหลายตัวอะไร
สู่ สู่เก้าเจ็ดบ่ได้วะเนาะกับ
อืม
เออ
เก้าสี่เนาะปูเนาะ
เออเก้าสี่นี่ตัวเน้นเก้าสี่
อืม ครับ
เก้าสี่เก้าเจ็ดล่อง มักสี่เจ็ดก็ได้
โอ้ ซีซีก็ได้ถ้า
มันมีอยู่แล้วเออนี่ละ
ถ้าสมมติว่าเป่าเป่าได้เป็นซีซีเนาะปูเนาะ
เออสี่สี่เนี่ยเป่าสี่สี่
อืม
นั่นมีส่วนนั้นเป่า ที่ว่าอันห้าหกเจ็ดบัดปีมันติดตะบนว่าอันนี้
ครับ
ห้าหกเจ็ดปูเลยมาเขียนให้ <laughs> สุ่มเบิ่ง มันบ่มันบ่ผิดจังหวัดนะ
ครับ
ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดเอาไปที่รวดบนอย่างเดียว
อืม
นั่นแหละปูจับได้แล้วหกแปดประหัตบ้านเลข หลักแสนมาหกมันบ่มีแบบปูโอ้ยกินบาสนา ออกมาหกแปด <laughs> หลักแสนมาหกมันบ่มีดอกว่าสั่น <laughs> ออกมามันก็ถือกันตัว
ครับ
นี่แหละนี่ศูนย์มันบ่ผิดนี่ปีที่สองที่สามมาอีกเลย
ครับผม
นี่นี่ มีอยู่นี่แหละนี่ที่ไล่สองตัวสามตัวคนเดียว
ครับ
นี่เด้ห้า หนึ่งเนี่ยอยู่ออกน้ำกันเนี่ยหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเนี่ยอยู่นี่
อื
อย่ากลับก็กลับบ่ตัวนี้มันมีไปแล้วอยู่นี่
ม ครับ
ครับผมอ๋อ
<laughs> นี่แหละมันมีไปแล้วอยู่นี่
มักหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหาหนึ่งเนาะ
นั่นแล้วนั่นนี่แหละมักเด้อ
อ๋อ
ปูเนี่ยให้นี่ละหาหนึ่งหกหนึ่ง <laughs> เป็นเห็นมาเขา มองว่านี่แหละมาเขามองปูบอก เหมือนมาเขาจุดนี้ มาบอก พวกเรียกบน
ครับ
ห้าหนึ่งหกหนึ่งเอาศูนย์มันศูนย์หลักร้อย หนึ่งมักหนึ่งก็ได้วะ หนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งห้าหกไปนู่นนี่มันมีอยู่นี่แบบ
อืม
ว่าผิดอีกอยู่นี่จะเบิ่งได้ออกมา
ครับ
สูตร หกเจ็ดตัวอยู่มันก็ผิดไปแล้วหันบ่บ่เอาผิดแค่หนึ่งแล้วบ่เอา แล้วมีเท่านั้นแหละ
ฮะ
มีเท่านั้นแหละ
ครับผมครับ
ค่ะ
ฮะบัดนี้ก็ได้เลขแล้วก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่กันตัวบัดนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ปู่เนาะ
อ่าขอบคุณปู่หลาย
มีเท่านั้น
ๆค่ะ
อ่าขอบคุณปู่หลายๆครับ ครับผมครับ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 
ค่ะค่ะสาธุ สาธุครับ
สาธุปู
โชคดีเออโชคดี ถืออยู่หรอก
ครับผม คืออยู่เนาะมั่นใจครับฝันดีบ่ปู่ตั้งแต่นี้มานี่
ฟันดีว่าหันปูกับฟันดียังว่าถืออีกคือเก่า
งวดนี้เด้
ถือคือเก่ามัน
งวดนี้ก็ฝันดีอีก
แม่นอยู่
ถืออีก
อืม
เออบอกกับเจ้าอยู่ว่าถือถืออะไรสนุกฟันดีสนุกบันคือกัน
ครับ โอ
อืม
้
ฟันดีสนุกถือ
อืม
ครับผม
ถือคือเก่าเนาะปู่เนาะ
ผู้ผู้ดอนผู้ขาวขาวไหมมาผู้เดียวไหม
ครับ ครับ
อืม
นั่นแหละมันมาอดเพื่อกับเมียชื่อพร้อมโอ้ยปูเมียเป่าเมียชื่อควันประสานยำเสาเนาะ
อืม
ครับ
มาผู้เดียววะ
อืม
เรียกล่างเรียกล่างนั่นเก้าสองตัวเดียวสนุก เน้นบัตรชุดท้ายสนุกบนกับหาเก้าสนุก
ครับ
ว่าถือถือทั้งบนทั้งล่าง
เออ จังบ่บัดตี้
โอ้คนถือหลายๆโชว์มาประสานโอ้ยหลาย
ครับ
อืม ค่ะ อ้าววันนี้สาธุ
นั่นแหละมีเท่านั้นแหละ
คร
ค่ะ ปู่ค่ะสาธุค่ะปู่
ับครับครับสาธุสาธุ
โอ้จะจะมาย่ำเขา
ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็ตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ ปูมั่นใจ ตัวที่วงกลมเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ปูหนักแน่นไปตัวที่วงกลมเนาะค่ะ พี่น้องท่านใดมักกะจัดจวดจัดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะ ผู้ใดบ่มักกะผ่านไปเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ วงกลมแล้วก็ตัวร่องหก เจ็ดเด้อค่ะพี่น้องก็ก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องค่ะเอาไปพิจารณามักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นสื่อกลางหรือว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกทุกท่านเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านเนาะค่ะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ